สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนการติดตั้ง Font สวยๆนะครับแบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับบนอุปกรณ์สมาร์ทโฟน แล้วก็แท็บเล็ต HUAWEI นะครับรวมถึงอุปกรณ์ Android รุ่นอื่นๆ ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าบางขั้นตอนอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ลักษณะการทำงานจะคล้ายๆกันนะครับเรามาดูเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะฮะอันนี้เครื่อง HUAWEI นะครับก็จะมีในส่วนของตัวรุ่นใหม่ๆ จะใช้ App Gallery ในการดาวน์โหลด แต่ว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ยังไม่มีใน App Gallery นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องแบรนด์อื่นที่มี Play Store นะครับ ตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดจาก Play Store ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้า Play Store ไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดผ่านเบราว์เซอร์ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะดาวน์โหลดผ่านเบราว์เซอร์นะครับ เพราะว่าเครื่อง HUAWEI Nova 9 ที่ผมใช้งานตัวนี้ยังไม่มีแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับที่ช่อง URL นะครับว่า APK Combo นะครับ ผมจะใช้เว็บนี้ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ APK Combo แล้วก็ตรงคำว่าค้นหา APK ตรงนี้นะครับ ให้แตะมา แล้วเราพิมพ์ไปว่า zFont นะครับ นะพิมพ์แอปตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็กดค้นหา หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน zFont นะครับ ก็ตัวล่าสุดจะเขียนว่า zFont 3 นะครับ ก็เลือกตัว zFont 3 นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกคำว่าดาวน์โหลด APK ขนาดตัวนี้ประมาณ 9 เมกะไบต์นะครับ แล้วก็พอเราติ๊กเข้าไปแล้วนะครับ มาถึงหน้านี้มันจะมีลูกศรอยู่ด้านหลังให้แตะลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้น pop-up ดาวน์โหลดด้านล่างให้กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ รอสักครู่หนึ่งเมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็ทำการติดตั้งได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็ได้ให้เราติดตั้งนะครับ เรากดติดตั้งได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จให้เรากดทำการเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะให้อนุญาตก่อนนะฮะ เราก็กดอนุญาตก่อนนะครับ อนุญาตนะครับ อนุญาตให้ติดตั้งแอปด้วยนะฮะ แล้วก็กด agree นะครับ อันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าแอปก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเลือกดาวน์โหลด Font นะเราก็เลือกไปที่คำว่า dashboard นะครับ ตรงกลางตรงนี้ แล้วเลื่อนมาหาคำว่าไทยนะครับ ไทยอยู่ด้านล่างๆนิดนึงนะฮะ แต่คำว่าไทยนี่เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะมีรูปแบบ Font ให้ดาวน์โหลดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วมีเพื่อนสมาชิกสอบถามว่า เอ๊ะ เครื่อง Samsung ส่วนมากใช้ Font อะไรนะครับ Samsung จะใช้ Font ตัวด้านบนสุดนะครับ ตัวนี้ฮะ ที่ลงท้ายด้วยคำว่าโชกี้ตัวนี้ก็เป็น Font ของ Samsung ยกตัวอย่างเช่น Font นี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าผมจะใช้ Font ตัวหมายเลข1ผมก็เลือกแตะเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการกดดาวน์โหลดแล้วก็ apply ได้เลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมเมื่อกี้น่าจะที่ก่อนทำคลิปผมทำการดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอา Font อื่นละกันนะครับ ผมเอาเป็น Font ที่เป็นสับปะรดละกัน แตะไปที่สับปะรดนะครับ เรากดในส่วนของตัวคำว่าดาวน์โหลด นะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งให้เขาดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จพร้อมใช้งานให้เรากดคำว่า apply นะครับ หลังจากนั้นเราเลือกคำว่า my text style new method ตัวนี้นะครับ อันที่2นะฮะ นะครับแล้วก็กดไปที่ Open Theme Manager มันก็จะวิ่งไปที่แอปพลิเคชัน Theme นะครับหลังจากนั้นไปที่คำว่าฉันนะฮะแล้วก็ไปที่คำว่ารูปแบบข้อความ หลังจากนั้นเราจะเจอรูปแบบ Font สับปะรดขึ้นมา เราก็แตะไปที่ Font สับปะรดกด ใช้งาน เท่านี้เองนะครับ ตัวเครื่องเราก็จะเปลี่ยน Font ที่ชื่อว่าสับปะรดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็ Font ได้ตามต้องการแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะเอา Font อื่นบ้างล่ะทำอย่างไรเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ในส่วนเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแอปก่อนนะครับ ไปที่ในส่วนของตัว แอปพลิเคชัน zFont นะครับเราก็เลือก Font ที่ต้องการนะครับ พอเลือกได้ต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกตัวอย่างเช่นเอา Font อะไรดีนะครับ ผมเอา Font ในส่วนของตัว ค่อยคิดฮอดเจ้านะฮะตรงนี้นะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ กดดาวน์โหลด เสร็จเรียบร้อยกด Apply นะครับ แล้วก็กด My Text Style ตัวนี้แม่ต่อตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Open Theme Manager นะฮะหลังจากนั้นเหมือนเดิมครับไปที่ฉันนะครับเราก็ไปที่รูปแบบข้อความนะครับแล้วก็เลือกตัว ค่อยคิดฮอตเจ้าแค่นั้นเลยนะครับผมกำหนดใช้แค่นี้เองนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเรามาดูรูปแบบ Font เลยนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยแล้ว คราวนี้คำถามต่อมา ถ้าเราอยากจะลบตัวนี้ออกล่ะทำอย่างไรนะครับ วิธีการลบนะฮะตัวนี้จะไม่ลบผ่านแอปพลิเคชันนะครับ จะต้องเข้าไปที่ในส่วนของตัว ไฟล์นะครับ ตัวแอปพลิเคชันไฟล์ก่อนที่ไปแอปพลิเคชันไฟล์ครับเราจะต้องเปลี่ยนมาใช้ธีมเก่าก่อนนะครับ เข้าไปที่ตัวธีมนะฮะแล้วก็เข้าไปที่เลือกเปลี่ยนตัว Font รูปแบบพื้นฐานก่อนนะครับ พอเปลี่ยนเป็นรูปแบบพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็ไปที่ตัวไฟล์นะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะฮะไปที่ในส่วนของตัว HUAWEI นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ HUAWEI นะครับ หลังจากนั้นไปที่คาว ไปที่คำว่า theme ไปที่คำว่า theme นะครับ เราจะเจอ Font 2อันนะครับ เห็นไหมฮะ แตะลบได้เลยนะครับ พอลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะฮะเราเคลียร์หน้าแอปออกให้หมดเลย แล้วเปิดแอปพลิเคชันธีมอีกครั้งนะครับเราก็ไปที่ตัวฉันนะฮะเราก็ไปที่รูปแบบข้อความเห็นไหมครับ รูปแบบข้อความที่เราทำการดาวน์โหลดมาจากตัว zFont จะหายไปนะครับ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยน Font ง่ายๆนะครับบนเครื่องสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต HUAWEI รวมถึง Android รุ่นอื่นๆ ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะฮะ ใครที่ใช้งานติดปัญหาอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ